สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมอยู่นะครับ ก็เป็นตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม ของ อ่า เว็บไซต์นี้นะครับ จะพูดเรื่อง แอบอ้างรูปผู้อื่น สร้างช่องทาง สื่อสารปลอมนะครับ เจอโทษหนัก อันนี้ก็คือเกริ่นนำของ อ่า บทความสั้นๆของ ของทางเว็บไซต์นะครับ แต่จริงๆแล้วในเนื้อหานะครับ เขาก็จะพูดถึงกฎหมายประมาณสัก สองสาม มาตรานะครับ ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ โดยเขาขึ้นต้นด้วยว่าแอบอ้างรูปผู้อื่นนะครับ สร้างช่องทางสื่อสารปลอมนะครับ เจอโทษหนัก ก็มาที่การนำรูปของผู้เสียหายมาโพสต์ นะครับ พร้อมข้อความที่ทำให้เกิดการหมิ่นประมาท โดยสามารถเอาผิดได้ตามข้อหาหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยยี่สิบหก นะครับ ที่กำหนดไว้ว่า ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีแรกที่เขายกตัวอย่างมาในบทความนะครับ ก็คือการนำรูปของผู้อื่นแล้วมา มีข้อความที่หมิ่นประมาทเขานะครับ แต่ถ้าในกรณีที่หมิ่นประมาทคนดัง และทำให้สูญเสียรายได้นะครับ เรายัง ผู้ที่ถูกกระทำนะครับ ยังสามารถ ฟ้องร้องทางแพ่งนะครับ เพื่อเรียกค่าเสียหายตามประมวล ขออภัยครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ วรรคหนึ่งได้เช่นกัน เพราะเป็นข้อความที่ทำให้เกิด ความเสียหายแก่ผู้ที่มีชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของบุคคลอื่นนะครับ หรือเป็นความเสียหาย แก่ทางทำมาหาได้นะครับ จึงต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่ความเสียหายที่เกิดขึ้น แม้จะไม่รู้ว่าความนั้น ไม่จริงก็ตาม แต่ควรจะรู้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีต่อเนื่องนะครับ ก็คือว่าถ้าผู้นั้นเสียหายแล้วเขามีความเสียหาย ที่ทำให้สูญเสียรายได้นะครับ เขาก็สามารถ เรียกร้องตรงนี้ได้ตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ การสร้าง Facebook ปลอมนะครับ และลงรูปผู้อื่น พร้อมด้วยข้อความที่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น ยังถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วย การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบ ตามมาตรา สิบหก วรรคหนึ่ง ที่กำหนดไว้ว่า ผู้ใดนำความ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ เติม หรือดัดแปลงด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่นใด โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท อันนี้ก็จะเป็นบทความที่ว่าด้วยเรื่องของการ ใช้รูปผู้อื่นไป ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หมิ่นประมาท ถูกเรียกค่าเสียหายที่ทำให้เกิดจากเสียรายได้ แล้วก็ถ้าเป็นรูปปลอมรูปอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่ เป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นถูกตัดต่อก็อาจจะโดนได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกฎหมายน่ารู้นะครับ จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็มีกฎหมายน่ารู้อย่างอื่นอีกนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ ในเว็บไซต์นี้ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ